วายโอ้โหวายสามแถวอะหน้าม่วง ม่วงมากแม่ โอ้โห ม่วงเขียวอีเลย ยังไง นั่นแหละ โอ้โห
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตาม
อ่ะ สวัสดีจ้า วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะ วันนี้เรามาอยู่ในเกมสาวถ้ำนะจ๊ะ พกทุนมา 274 บาท ฝากแรกของวัน จะรออะไรอะก็สาวถ้ำดิ เออ สวย ก็ย้ำกันไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ ช็อตเมื่อกี้ สวยมาก สวยมาก เอ้ย ไม่เอา ไม่เอา ยังไม่ซื้อ เออ หน้าฟ้าเป็นไง สวย คิงแถวสองล่วงหรือเปล่า นั่นแหละ ก้อนโตไปก่อน 168 ขออนุญาตเปิดเทอร์โบนะจ๊ะ เออ ม่วงตกหรือเปล่า โอ้โห ยังไง เงียบเลย เงียบเลย โอ้โห สวย จะไม่สวยอีตรงไม่มีตัวต่อเนี่ยแน่ เออ อะไรล่วง เขียวแถวแรก สวย ไหน วายช็อตนี้ นั่นแหละ มับเขาให้ แมมแถวสาม ลูกแม่แหม่มไปไหนเนี่ย เออ โอ้โอ้ย ตกใจ สวย อูหน้าชมพู เออ โอ้ยเขียวเขียวเขียว ได้ม่วงแทนไม่เป็นไร เขียวตกต่อเปล่า ไม่มี เสียจุยอะ วาย โอ้โห วายสามแถวอะ หน้าม่วง ม่วงมากแม่ โอ้โห ม่วงเขียวอีเลย ยังไง นั่นแหละ โอ้โห น้องฟ้าเขามา คูณ7แล้ว ต่อเปล่า 10 แถว3 10 10 3 10 แถว3 ลงหน่อย ตื่นเต้นจัด super mega ไป 1,076 บาท บอกแล้ว ฝากแรกของวันก็ต้องสาวถ้ำไง สวย หน้าทองตกเลยเปล่าแถว2อะ วายช่วยชีวิต เออ สวย ต่อเปล่า นั่นแหละ ไม่น่าจะต่อละ โอ้โห นี่ขนาดอยู่แค่เบ็ด5เนี่ย สวย เปลี่ยนเป็นไร โอ้โห แดงไหลมาเฉย โอ้โห แม่จะเว้ย เมื่อกี้ หมดแผง โอ้โห น้องฟ้าแถว3เขาไม่ยอมไหลอะ ถ้าไหลนะงานเข้าเลย สวย โอ้ย ช่วงนี้วายเขาต่อมาดีมาก โอ้โห คิง ยังไง 10ยังไม่เห็นหน้า scatter เลยนะวันนี้ ชมพูมาก่อน ตามด้วยอะไร สวย เขียว วาย โอ้โห วายช่วย เขียวไม่ตกแต่วายช่วย โอ้โห นั่นแหละ โอ้โห สำหรับวันนี้ก็พอกันแต่เพียงเท่านี้ดีกว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปและบาย